สวัสดีค่ะ วันนี้ออกก็จะมาแบ่งปันแผนรายได้ของบริษัท ซัคเซสมอร์ บีอิ้ง จำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งตอนนี้บริษัทเปิดมา 10 ปีแล้วนะคะ มีความมั่นคงมากๆ เติบโตขึ้นทุกวันนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในระยะเวลาอันใกล้นี้ก็จะมีประเทศที่ 8 ก็คือฟิลิปปินส์นะคะ รอแค่ license เองนะคะ ตอนนี้ขยายสาขาไปที่ไทย พม่า ลาว กัมพูชา เวียดนาม สิงคโปร์ มาเลนะคะ ประเทศที่ 8 ก็คือฟิลิปปินส์นะคะ เขาเรียกได้ว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่เลยนะคะ รหัสเดียวทำได้ทั่วโลกนะคะ บริษัทมีสินค้ามากกว่า 80 รายการให้ช็อป เลือกช็อปเลือกใช้กันได้เลยนะคะ ตอบโจทย์ผู้บริโภคทุกกลุ่มแน่นอนค่ะ สินค้าเกรดพรีเมียมทุกตัวเนี่ยค่ะ ทีนี้มาดูว่าสินค้าหลากหลายแบบนี้เราจะทำรายได้ยังไงนะคะ เริ่มต้นง่ายๆแค่ 3 ข้อนะคะ สมัครสมาชิก 300 บาท ได้ประกันอุบัติเหตุ 100,000 บาทนะคะ แล้วก็ได้รหัสนะคะ มีแอปพลิเคชันให้ใช้นะคะ สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากมีรายได้ก็คือเลือกประเภทเข้าร่วมธุรกิจนะคะ หุ้นส่วนขนาดเล็ก Supervisor 750 PV คิดเงินเป็นเงินประมาณ 3,000 บาทนะคะ แล้วก็หุ้นส่วนใหญ่ Executive นะคะ 3,000 PV คิดเป็นเงินประมาณ 15,000 บาท แค่นั้นเองนะคะ ตรงนี้นะคะทำครั้งเดียวจบนะคะทำครั้งเดียวจบนะ แล้วก็สะสมได้ถึง 60 วันนะคะ ข้อที่เราจะทำประจำทุกเดือนก็คือบริโภคสินค้าเดือนละ 250 คะแนน คิดเป็นเงินประมาณ 1,000 บาทนิดๆเองนะคะ เพื่อที่จะมีรายได้ถึง 6 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 ก็คือกำไรขายปลีกอยู่ที่ 30-50% นะคะ อย่างมอคอลเจนนะคะ ราคาข้างกล่อง 1,500 บาทนะคะ เราซื้อมาราคาทุนจากโรงงาน 1,090 บาท ขาย 1 กล่องก็ได้กำไร 410 บาทนะคะ เยอะกว่าค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะคะ ขายเล่นๆ 10 กล่องนะคะ ก็รับรายได้ไปเลย 4,100 บาทนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบขายนะคะ ก็สามารถแนะนำแบบนี้ได้เลยนะคะ ตำแหน่ง Supervisor ได้ค่าแนะนำชั้นลูก 30% Executive ได้ค่าแนะนำชั้นลูก 30 ชั้นหลานอีก 10% รวมเป็น 40 นะคะ อย่างตัวคุณอยู่ตรงนี้คุณปิดตำแหน่ง Executive นะคะ เพื่อนคุณเห็นโอกาสก็ปิดตำแหน่ง Executive เหมือนกัน คุณก็ได้ค่าแนะนำ 900 บาทนะคะ เพื่อนของคุณไปชวนเพื่อนต่อ ซึ่งบางทีคุณอาจจะไม่รู้จัก แต่คุณได้รับค่าแนะนำด้วย 10% คิดเป็นเงิน 300 บาทเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปคือโบนัสปั้นดาวข้อนี้นะคะ คุณต้องเป็นดาวก่อนนะคะ โดยมีซ้าย 1 คนขวา 1 คน ตัวคุณอยู่ตรงนี้นะคะ คุณแนะนำ A วางซ้าย แนะนำ B วางขวาแบบนี้ ตัวคุณได้เป็นดาวแล้วนะคะ แล้วคุณก็ไปช่วย A นะคะ ให้มี A 1 นะคะ แล้วก็ A 2 แบบนี้นะคะ พอ A เป็นดาวเสร็จปุ๊บ คุณก็จะได้ค่าปั้นดาวเลย 1,800 บาทนะคะ ต่อไป ข้อนี้นะคะเรียกว่าเป็นมรดกให้ลูกได้เลยนะคะ ให้ลูกให้คนที่คุณรักได้นะคะ cycle bonus นั่นเอง นับคะแนนจากทีมอ่อน 1,500 คะแนน ทีมแข็ง 2,250 คะแนน ตำแหน่ง supervisor จ่ายรอบละ7เอ้ย600 บาทนะคะ ตำแหน่ง Executive จ่ายรอบละ 720 จ่ายสูงสุด 1,600 รอบคิดเป็นเงิน 1,152,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ สมมติว่าตัวคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ทีม A นะคะมีคะแนนขึ้นมา 1,500 ทีม B มีคะแนนขึ้นมา 2,250 นะคะ แบบนี้นะคะ บริษัทจ่ายคุณเลย 720 บาทนะคะ ต่อรอบนะคะ ฝั่งนี้ขึ้นมา 15,000 ฝั่งนี้ขึ้นมา 22,500 นะคะ บริษัทจ่ายคุณเลยนะคะ 7,200 นะคะ แล้วคะแนนฝั่ง A ขึ้นมา 150,000คะแนนฝั่ง B ขึ้นมา 225,000 แบบนี้นะคะ บริษัทจ่ายให้คุณเลยนะคะ 72,000 นะคะ แล้วก็ฝั่ง A มีคะแนนขึ้นมา1.5 ล้านฝั่ง B มีคะแนนขึ้นมา2,250,000 แบบนี้นะคะ บริษัทก็จ่ายคุณเลยนะคะ720,000 บาทนะคะ แล้วสำคัญคือจ่าย 1,600 รอบเป็นเงิน 1,152,000 บาทนะคะ มีผู้นำทำได้แล้ว 15 รหัสนะคะ ข้อนี้นะคะ ต่อไปรายได้นะ ลิขสิทธิ์ผู้นำนะคะ คุณแนะนำลูกมานะคะ คุณก็จะได้ค่าแนะนำจากชั้นลูก 20%นะคะ แนะนำหลานมานะคะ คุณก็จะได้ค่าแนะนำชั้นหลาน 20%เหลนนะคะ หลานไปแนะนำเหลนต่อบางทีคุณอาจจะไม่รู้จักนะคะ เพราะชั้นลึกไปแล้วคุณยังได้ด้วยอีก 10%รวมทั้งหมดนะคะ 50%นะคะ เสร็จแล้วยังมีโบนัสลิขสิทธิ์ผู้ โบนัส one time bonus นะคะ จ่ายตั้งแต่ตำแหน่ง Diamond นะคะ รับเช็คบนเวที 200,000จนถึง Royal Diamond รับเช็คบนเวที 10 ล้าน ข้อนี้รายได้รวมนะคะ one time bonus 19ล้าน7แสนบาทเยอะมากๆนะคะสำหรับใครที่อยากมีรายได้แบบนี้นะ ทักแชทสอบถามมาได้ โมเดลเหมือนเซเว่นเลยนะคะ แค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ คุณก็มี เงินปันผลจาก successmore ได้แล้ว ขอบคุณค่ะ